ถ้าเราคือครอบครัวของกามิน เราขอโทษชาลีแทนกามินได้มั้ย อันนี้คือหนึ่งประโยคนะคะ ในบางช่วงบางตอนที่คุณ MVP นะคะ ได้ทำการพูดไว้ก็คือคุณ jl จิ๋วหลิวนะคะ ที่เขาทำการไลฟ์สดพอดีนิวปัด TikTok แล้วก็เข้าพอได้ยินได้ฟังนะคะ ก็เลยเข้าไปฟังไปไปรับฟังในสิ่งที่เขาออกความคิดเห็นเนาะซึ่งถ้าเกิดนิวจำไม่ผิดนะคะ คุณจิ๋วหลิวท่านนี้คืออ่าเป็นยังไง MVP ที่เอ็นดูแล้วก็มีความรักแล้วก็ยังไงอะเหนียวแน่นกับน้องกามินเป็นที่สุดนะคะ ครั้งนี้นิวขออนุญาตเอ่ยชื่อน้องกามินนะคะ ปกติแล้วนิวจะไม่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 เอ่ยชื่อนิวจะพูดเป็นอีกชื่อหนึ่งนะคะ เพราะว่านิวถือว่านิวไม่ได้มีความเกี่ยวข้องและนิวก็ไม่อยากจะออกความเห็นวิจารณ์เขานะคะ แต่ใดๆเลยนะขออนุญาตผ่านผ่านผ่านคลิปนี้เลยนะคะ ขออนุญาตคุณจิ๋วหลิวที่อัดบางช่วงบางตอนนะคะ ที่มีเนื้อหาแล้วก็มีความสำคัญที่เกี่ยวกับน้องแน็กชาลีเพื่อที่จะมาเป็นหนึ่งเสียงเพื่อกระจายนะคะ กระจายแล้วก็หวังว่า FC ของฝั่งน้องกามินนะคะ ที่เป็น FC แบบว่าหลงไหลแบบไม่มีหูไม่ลืมหูลืมตาแล้วไปปั่นกระแสสร้างความเข้าใจผิด ก็อยากให้เข้ามาฟังจากปากของ MVP ท่านนี้นะคะ ที่เป็น FC เหนียวแน่นกับน้องอ่าน้องกามินแล้วก็มีความหวังดีในน้องกามินมากๆนะคะ คือพวกคุณบางกลุ่มไปกดดัน ไปกดดันไปตำหนิเขาเชิงไปตำหนิว่าเขาไม่ออกมาปกป้องไม่ออกมาแสดงจุดยืนในการในการปกป้องน้องกามินนะคะ จนทำให้เขาต้องออกมาพูดในบางช่วงบางตอนบางครั้งก่อนหน้านี้เขาก็เคยออกมาพูดแล้วนะคะ ตอนที่เป็นกระแสตอนที่น้องแน็กเขาออกมาอธิบายในเรื่องของ Discord เนาะแล้วก็เป็นดราม่ากันขึ้นมา แล้วก็ครั้งนี้ค่ะเขาก็ออกมาพูดในกลุ่มของเขานะคะกลุ่มไลฟ์ของเขา ซึ่งตอนที่นิวอัดคลิปอยู่เขาก็ยังไลฟ์อยู่นะคะ แต่ตอนนี้นิวไม่ทราบว่าเขาลงไลฟ์หรือยังนะคะ ซึ่งคลิปที่นิวอัดมาก็จะเป็นช่วงสำคัญบางช่วงบางตอนที่เขาพูดถึงกรณีที่มีการเชิญทุกๆคนเข้าไปที่บ้านน้องแน็กนะคะ ถึงความจริงที่มาที่มาที่ไปนะคะ จากปากเขาเลยเพราะเขาเป็นหนึ่งในนั้นนะคะ ที่เข้าไปรับฟังนะคะ แล้วก็เพราะอะไรยังไงก็เดี๋ยวเข้าไปฟังกัน ซึ่งคลิปนี้มีความยาวประมาณ สามนาทีห้าสิบสอง วินาทีค่ะถามความรู้สึกนิวพอนิวฟังเนาะนิวอะคือแบบขอใช้คำแบบบ้านๆนะคะ นิวโคตรสงสารน้องชาลีมากๆ สงสารครอบครัวน้องชาลีและทีมงานนะคะ แล้วก็รู้สึกแบบอ่ายังไงอะบางทีน้องชาลีไม่จำเป็นจะต้องปกป้อง FC ทั้งสองฝ่ายเนาะแต่คือเขาเลือกที่จะเงียบรับจบแล้วก็เงียบเนาะรับจบเอง รวมไปถึงนิวต้องขอ อ่าตบมือนะคะตบมือแล้วก็อ่ายังไงอะขอแบบนับถือ เอฟ ซี ท่านนี้นะคะแล้วก็กลุ่มของเพื่อนเขานะคะอ่าคุณไม่ใช่ เอฟ ซี กับ MVP ก็คือคุณจิ๋วหลิวนะคะที่ถึงแม้จะมีความเอ็นดูรักใคร่ในตัวน้องกามินนะคะแต่คือเป็นกลางมากๆแล้วก็พร้อมที่จะรับกระแสทำให้บางกลุ่ม เอฟ ซี บางกลุ่มของฝั่งน้องกามินเข้าใจเขาผิดนะคะแต่คืออ่านิวจะบอกให้นะคะยิ่งคุณไปกดดัน คนที่ยิ่งจะพังนะไม่ใช่น้องแน็กชาลีนะคะแต่คนที่จะพังนะคือเมนของคุณก็คือน้องน้องอ่ะน้องกามินนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณอย่าไปกดดันเขามากบางสิ่งบางอย่างเขาไม่จำเป็นที่จะต้องออกมาพูดให้ดูนะคะในสิ่งที่เขาพยายามสื่อแล้วควรที่จะจบและแยกย้ายถามในมุมมองของนิวนะคะโอเคนิวก็ไม่อยากจะพูดแสดงความรู้ความคิดเห็นอะไรมากนิวอยากให้เพื่อนๆไปฟังคลิปของคุณอ่า เจ แอล หรือจิ๋วหลิวได้เลยนะคะคือเขามีเนื้อหาที่สำคัญมากๆฟังแล้วคือแบบเราจะรักและเข้าใจน้องแน็กชาลีมากขึ้นแล้วก็หวังว่า เอฟ ซี ฝั่งของกามินนะคะน้องกามินที่มีความเข้าใจผิด ก็ขอให้มุมมองแล้วก็ปล่อยผ่านแล้วก็แยกย้ายอย่ามาโจมตีน้องแน็กของเราเลยนะคะตรงนี้แหละค่ะนิวอยากจะฝากเอาไว้นะคะไปฟังกันได้เลยค่ะเพื่อนๆจ๋าโอเคนะคะ
ว่าเราไม่เคยอยากทำร้ายใคร แต่วันนี้ถ้ายังเป็นแบบนี้อยู่เราคงต้องพูดชาลีไม่ได้เป็นคนเรียกให้ใครเข้าไปเลยทั้งนั้น คนที่เป็นคนเสนอให้เข้าไปอ่ะคือเราและอลิน เพราะว่าเราไม่เข้าใจว่าน้องหายไปไหน เรารักน้องเรา ฟังให้ดี ไม่มีการเรียกใครเข้าไปทั้งนั้น เราเองต่างหากที่เป็นคนขอเขาเข้าไป เราเองต่างหากที่ไปถามเขาทุกวัน ไม่ได้มีการขอให้ใครเข้าไปทั้งนั้น เขาไม่ได้เป็นคนทำ นี่คือเรื่องจริงทั้งหมด อื่นเราบอกว่าเราไม่พูดไง จะมาพูดทำไมให้เราพูดนักหนาการไม่พูดของเราคือการไม่ทำร้ายใคร และไม่ว่าคนไหนที่ได้เข้าไปอ่ะ มันคือเราเอ่ยชื่อให้เข้าไปทุกคน ทุกคน เพราะเราคิดว่าเขารักน้องเหมือนที่เรารัก
อืม
เพราะเราคิดว่าการที่เข้าไปฟังแล้วอ่ะ จะได้รู้กันสักทีว่าเรื่องราวมันเกิดขึ้นอะไร รู้เขารู้เรา เราจะรู้แต่การที่คนเอามาพูดเองอ่ะ โดยที่ไม่ได้ฟังจากปากเขาอ่ะ แล้วเราจะรู้ไปทำไมแบบนั้นอ่ะ มโนไปเองอ่ะ จะมโนทำไม แต่ถ้าเราได้เข้าไปแล้วอ่ะ แล้วเรารู้เรื่องจริงอ่ะ มันไม่ดีกว่าเหรอ แต่สุดท้ายแล้วอ่ะ พอเข้าไปอ่ะ ก็หาแต่ผลประโยชน์ใส่ตัวเอง ออกมาพูดจากผิดเป็นถูก กลับไปต่างๆนานา เคยมีใครพูดไหมว่าได้เข้าไปเพราะอะไร ก็พูดกันแต่ว่าโดนเชิญโดนเชิญโดยที่เราไม่เคยพูดอะไรเลย
อืม
เชิญบ้าบอคอแตกอะไรเป็นเราเนี่ยแหละเป็นคนบอกเองว่าเออทักไปสิทักไปชวนคนนี้ทักไปบอกคนนี้เราอยากให้เข้าไปนะเราอยากให้พี่คนทุกคนที่เข้าไปอ่ะคือคนที่เรารักทั้งนั้น แต่ทำไมออกมาถึงมาทำร้ายเราด้วยทำไมถึงออกมาทำแบบนี้กับเรา นี่เหรอเราไม่ take action นี่เหรอเราไม่ทำอะไรเลย แล้วออกมาเราทำอะไรสิ่งที่เราเข้าไปรับรู้แล้วอ่ะออกมาเราทำอะไร ถ้าเราคือผู้ปกครองของกามิน เราขอโทษแทนกามินได้ไหม เราขอบคุณชาลี ที่ชาลีดูแลกามิน ที่ทำให้ชีวิตของกามินดีขึ้น เราขอบคุณครอบครัวของชาลี ที่ดูแลกามินเป็นอย่างดี เราขอโทษนะ เราพูดได้แต่ขอโทษแล้วก็ขอบคุณอ่ะแล้วผิดตรงไหน ไม่เคยคิดที่จะจบ เลิกมโนเลิกสร้างเรื่องเลิกสร้างภาพกันสักที นี่คือเรื่องจริงแล้วเรื่องจริงยังมีอีกเยอะด้วยรับให้ได้นะถ้าพูดอ่ะ
ใช่
นี่เหรอไม่รักน้อง นี่เหรอไม่ดูแลน้อง นี่เหรอคนไม่จริงใจ เป็นบ้าอะไรกันนักหนา
แล้วมีบางคนที่ไม่ได้ ถูกเอ่ยชื่อแต่ก็ไปแต่เราไม่อยากพูด
เนี่ยความจริงแล้วก็เลิกเอาไปพูดกันได้แล้วนะ ว่าเรียกเข้าไปทีละคนเรียกเข้าไปใส่ร้ายเรียกเข้าไปฟังอ่ะ นี่แหละคือความเป็นจริงทุกคนที่ได้เข้าไปอ่ะ ก็คือเราขอให้เข้าไป และไม่ใช่มีหรือคนเดียวที่รู้ หลายๆคนก็รู้หรือก็พูดบอกเขา ไม่ใช่ไม่บอกแต่เขาแค่ไม่สนใจในสิ่งที่หรือบอกเขาก็รับรู้แต่เขาแค่ไม่เคยออกมาพูด แค่นั้นเอง เพราะทุกคนก็อยากได้ ว่าตัวเองถูกเชิญไงเข้าใจไหม ทุกคนอยากได้คำนี้ก็แค่นั้นเองซึ่งมันไม่มีจริง ไม่มีจริง